เอาล่ะตอนนี้ผมก็อยู่ในตัวเกมของ Zone4 Extreme แล้วนะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่า ที่บอกว่าอัปเดตเข้ามาเนี่ย เป็นไข่เนี่ย Amazing Egg เนี่ย มีอะไรน่าสนใจบ้างครับ ไปดูกันเลยดีกว่านะ คือผมก็จะซื้อสัก10ฟองแล้วกันนะครับ เพื่อมาเปิดนะ ผมมีงบอยู่ประมาณเท่านี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราตอนนี้อยู่ประมาณสัก 2,900 DE นะครับ ผมว่าในไข่เนี่ยมันดีนะ คือผมแบบชอบอะไรที่มันมีบัตรลงดันด้วยเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวนะผมดูว่ามันเอาออกอะถ้าเอาสองอันนี้ออกนี่คือแบบไข่มันจะน่าเปิดแบบมากๆเลยนะครับ ทุกไข่อะถ้าเอาสองอันนี้ออกคือน่าเปิดมากๆเลยอะแต่อันนี้ก็คือไม่เป็นไรไม่ได้แย่เท่าไหร่นะครับโอเคนะ อันนี้ผมเน้นบัตรลงดันแล้วกัน อย่างน้อยผมก็ยังได้ใบมาลงดันนะครับ ของดีสุดน่าจะเป็นสองอันนี้นะ ผมอยากได้ปีกนะครับ กับอันนี้เนี่ย แต่อัตรามันอาจจะออกยากนะครับ ก็ลองดูนะ มา <laughs> ก็ธรรมดาปะผมไม่หวังเลยละ10ใบขนาดผมไปเปิด Happy Egg ยังเกลือเลยใช่ปะโอ้โหแต่ว่าได้ซับบี20นี่ก็โอเคนะ ผมว่าไม่แย่นะ ของที่คุณเคยอ่ะโอ้โห ผมเปิดอีกสักเท่าไหร่ดีสัก10ฟองนะผมขออีก10ฟองเนี่ยมันทำให้เรามีความโลภเว้ย เปิด10ฟองเว้ยมาจัดไปดิ จัดไปดินะครับนี่ก็ได้ใบลงดันเหรอ โอ้โหไม่คุ้มเลย <laughs> ไม่ขึ้นชื่อสักอันเลยหรอ ใจร้ายใจดำไปแล้ว โอ้ได้เอาเคสกิล <laughs> โอ้ได้ผนึกมาโอ้ได้ขึ้นชื่ออันเดียวโอ้ไม่เป็นไรให้มันเถอะอาจจะโอ้อันนี้ไม่เอาละไม่หวังแล้วพอละไม่หวังแล้วไม่หวังละก็ได้อันนี้มาสักอันหนึ่งก็โอเคแหละอุ้ยสปีดได้100อันเลยเหรออันนี้อีกประมาณเท่าไหร่ หลักๆแล้วก็ได้ผนึกก็โอเคอยู่ครับผนึกน่าจะประมาณ 900K ผมขาย เราไปรวมของกันดีกว่าว่าผมจะได้อะไรนะครับ เอามาเดี๋ยวผมลองคำนวณดูแล้วกันนะครับ ว่าผมได้เท่าไหร่นะครับ ผมเปิดละอันนี้ ตอนนี้บัตรซับอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย ซับเบ อยู่ที่2ผมขาย 20,000 ถ้าผมขายนะ 20,000 ก็ประมาณ เท่าไหร่ 2M ป่ะ วันนี้ถือว่าได้น้อยนะ แล้วบัตรจีนนะ บัตรจีน 27,000 ผมขาย 26,000 อ่ะ ลองแบบขายดูนะ สมมติว่าแบบ ตั้งร้านได้ใช่ 25,000 ผมขาย 26,000 อ่ะ นะครับขาย 26,000 นี่เรามีอะไร 50 อัน ร้าน อันนี้เท่าไหร่ มาดูไม่ได้ อันนี้ร้านนะ อันนี้ 20,000 100 ใบ 2M ไม่ใช่ 20,000 100 ใบ 2M นี่น่าจะได้ 900,000 นะครับ หรือไม่ก็ 800,000 นะ 3 อันนี้หลักๆเนี่ยจะได้อยู่ประมาณ 3M 4M อ่ะ ประมาณนั้นแหละ รวมหมดผมว่าน่าจะได้ประมาณสัก 5M อ่ะ ลองดูนะ แต่ใบลงดันผมไม่ขายนะครับ แต่ว่าไอ้ผลึกเนี่ยขายเลยแล้วกันนะครับ ขาย 900,000 นะครับ รีบกดไปนะครับ ใครจะกด รีบกดไปนะครับ โอเค คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่อยากลองเปิดดู Amazing X ก็ลองเปิดดูนะครับ เผื่อดวงดีได้ปีกนะครับ แต่ผมไม่ได้นะครับ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ วันนี้ไปละครับจ้า เจอกันใหม่ครับผม